สูตร พระไตรปิฎกเล่มที่สิบเก้านะ อวิชชาสูตรว่าด้วยอวิชชาและวิชชาเป็นหัวหน้าของอกุศลและกุศล นะเล่มที่สิบเก้าข้อที่หนึ่ง สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีเขตพระนครสวัสถีณที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนั้นทูลรับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคว่าพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพุทธพจน์นี้ว่า ข้อที่สอง ดูกระภิกษุทั้งหลาย อวิชชาเป็นหัวหน้าในการยังอกุศลธรรมให้ถึงพร้อม นะเรียกว่าอวิชชานี่นะความไม่รู้จักอริยสัจสี่นะพระพุทธเจ้าตรัสอวิชชาคือความไม่รู้จักอริยสัจสี่นี่เป็นหัวหน้าในการยังอกุศลธรรมให้ถึงพร้อม ก็แปลว่าสิ่งไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงจะมาถึงพร้อมหมดเลย ถ้าเราไม่รู้จักอริยสัจสี่เนี่ยดึง สิ่งเลวร้ายอกุศลสิ่งเลวร้ายความทุกข์ทรมานความเลวร้ายทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมาให้ชีวิต ใครอยากได้ อกุศลธรรม นะความทุกข์ความเดือดร้อนความเลวร้าย ทั้งหลายทั้งปวงมาสู่ชีวิตจง นะปฏิบัติอวิชชาให้ถูกตรงนะ คือ นะปฏิบัติหายนะสัจสี่ซะดีๆนะ อย่าปฏิบัติอริยสัจสี่ นะอย่าดับกิเลสตัณหา ให้ทำตามความอยากไปเรื่อยๆอย่าลดความอยากลงเด็ดขาด ให้อยากมากขึ้นมากขึ้นเข้าไปให้กลัวที่จะไม่ได้ตามที่อยากมากขึ้นเข้าไปเข้าไป นะ ได้ก็กลัวจะหมดไปให้กลัวเข้าไว้กลัวเข้าไว้ ให้กลัวที่จะไม่ได้ตามที่อยากเข้าไว้ได้ก็กลัวที่จะหมดไปเข้าไว้ มันจะเกิดร่วมกับอะไรพระพุทธเจ้าตรัสว่าเกิดร่วมกับความไม่ละอายบาปไม่สะดุ้งกลัวบาปเนี่ยมันไม่ละอายไม่กลัวต่อบาปนะ มันกลัวจะไม่ได้บาป มันกลัวจะไม่ได้บาปดังใจหมาย กลัวจะไม่ได้ทำบาป กลัวจะไม่ได้ทำตามที่อยาก เพราะเขาไม่มี ไม่มี ความละอายและความเกรงกลัวต่อบาป นะ มันกลับกลัวว่าจะไม่ได้ทำบาปดังใจหมาย ไม่ได้ตามที่อยาก ไม่เป็นอย่างนั้น ความเห็นผิดเนี่ยมันจะเห็นผิดทันทีเลยทิฏฐิแปลว่าทฤษฎีความรู้ความเห็นความเข้าใจจะผิดทันทีเลย <coughs> ความเห็นผิดย่อมเกิดขึ้นแก่ผู้ไม่รู้แจ้งไม่ นะไม่รู้แจ้งประกอบด้วยอวิชชา ความดำริผิดย่อมเกิดขึ้นแก่ผู้มีความเห็นผิดเจรจาผิด นะ ความเจรจาผิดนะความความดำริผิดความคิดผิดก็จะเกิดขึ้น ก็คือ มิจฉาน่ะนะมิจฉาทิฏฐิมันไม่ใช่มรรคมีองค์แปดละนะอันนี้มันกลับหัว นะเรียกว่ามิจฉามรรค ความดำริความคิดผิดย่อมเกิดขึ้นแก่ผู้มีความเห็นผิด เจรจาผิดการพูดการพูด การพูดผิดมิจฉาวาจาย่อมเกิดขึ้นแก่ผู้มีความดำริผิด นะ การผิดนะการกระทำกัมมันตะการกระทำผิดย่อมเกิดขึ้นแก่ผู้มีแก่ผู้เจรจาผิด นะกิจกรรมการงานต่างๆพฤติกรรมต่างๆมันผิดหมดการเลี้ยงชีพอาชีพผิดย่อมเกิดขึ้นแก่ผู้มีทำการงานผิด นะ ก็สัมมาอาชีวะก็ผิดพยายามผิด ความภาคเพียร ผิดย่อมเกิดขึ้นแก่ผู้เลี้ยงชีพผิด นะ มิจฉาสติอีกการระลึกผิดย่อมเกิดขึ้นแก่ผู้พยายามผิด การตั้งใจผิดย่อมเกิดขึ้นแก่ผู้ระลึกผิด การตั้งใจทำให้ถูกต้องก็ผิดไปหมด อ่าข้อที่สาม ดูกระภิกษุทั้งหลาย ส่วนวิชานะวิชา นี่แหละเรากำลังมาเรียนวิชารามกันเนี่ยนะวิชาเป็นหัวหน้าในการยังกุศลธรรมให้ถึงพร้อมนะวิชาเป็นหัวหน้าในการยังกุศลธรรมให้ถึงพร้อม นะ วิชาคือการรู้จักอริยสัจสี่นั้น เป็นหัวหน้าในการ ทำให้กุศลธรรมสิ่งดีงามทั้งหลายทั้งปวงนี่ถึงพร้อมหมดเลย เกิดร่วมกับความละอายบาปความสะดุ้งกลัวบาปนี่ มีความละอายและความเกรงกลัวต่อบาป นะมีความกล้าที่จะกำจัดบาปนะมีความกล้าที่จะกำจัดบาปกำจัดความอยากความกลัว ว่าจะไม่ได้ตามที่อยาก ความเห็นชอบสัมมาทิฏฐิย่อม เกิดมีแก่ผู้รู้แจ้งประกอบด้วย นาวิชชานา ก็ ความรู้ก็จะถูกต้องความดำริความคิดชอบ ความคิดที่ถูกต้องย่อมเกิดมีแก่ผู้มีความเห็นชอบ เจรจาชอบย่อมเกิดขึ้น ย่อมเกิดมีแก่ผู้มีความดำริชอบ การงานชอบย่อมเกิดขึ้นแก่ผู้มีความเจรจาชอบ การเลี้ยงชีพชอบย่อมเกิดขึ้นแก่ผู้มีการงานชอบ พยายามชอบย่อมเกิดขึ้นแก่ผู้เลี้ยงชีพชอบระลึกชอบย่อม เกิดขึ้นแก่ผู้มีความพยายามชอบตั้งใจชอบ ย่อมเกิดขึ้นแก่ผู้ระลึกชอบและท่านตรัสว่าสรุปแล้วมรรคมีองค์แปดนะ มีความเข้าใจที่ถูกต้องการคิดพูดทำประกอบกิจกรรมการงานภาคเพียรมีสติปฏิบัติอย่างถูกต้องถูกตรงปฏิบัติอย่างตั้งมั่นมันก็จะถูกต้องถูกตรงสู่ความพ้นทุกข์ นะมันจะพ้นทุกข์หมดเลยถ้ามีวิชา ทีนี้ไปดูนะพระเจ้าตรัสว่าวิชชากับอวิชชานั้น อะไรคือวิชชาอะไรคืออวิชชา นะอะไรคือวิชชา อะไรคืออวิชชา นะ นะ อะไรคือวิชชาอะไรคืออวิชชา นะ ตกลงวิชชานั้นนำกุศลธรรมทั้งมวลมาให้นะ นำความพ้นทุกข์มาให้นำกุศลธรรมทั้งมวลมาให้แปลว่าสิ่งดีๆทั้งหมดทั้งมวลมาให้เลย นะ เอาเรามาดูนะ นะวิชา นะ วิชาสูตร ว่าด้วย วิชา เล่มที่สิบเก้าข้อที่หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า ภิกษุนั้นนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้ทูลถาม พระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญที่เรียกว่าวิชาวิชาดังนี้ วิชาเป็นไฉน และด้วยเหตุเพียงเท่าไรบุคคลจึงจะชื่อว่าถึงวิชา นะ วิชาที่นำความพ้นทุกข์นำกุศลทั้งหมดทั้งมวลมาให้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระภิกษุ ความรู้ในทุกข์ในเหตุให้เกิดทุกข์ในความดับทุกข์ ในทางที่ทำให้ถึงความดับทุกข์นี้เรียกว่าวิชา และด้วยเหตุเพียงเท่านี้บุคคลย่อมชื่อว่าถึงวิชา ดูกระภิกษุเพราะฉะนั้นแหละเธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียรเพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์เหตุแห่งทุกข์สภาพดับทุกข์วิธีดับทุกข์ การรู้จักอริยสัจสี่นี่แหละเรียกว่าวิชานะ เรียกว่าวิชา อ้าวทีนี้แล้วอะไรล่ะคืออวิชชานะย้อนกลับไป ไปดูอวิชชาสินะว่าอะไรคืออวิชชาทีนี้นะ ก็มาดูอวิชชา อวิชชาสูตรว่าด้วยอวิชชา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสี่ เล่มที่สิบเก้านะข้อที่หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสี่ ภิกษุนั้นนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้ทูลถาม พระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญที่เรียกว่าอวิชชาอวิชชาความไม่รู้ความไม่รู้หรือว่าความโง่นั่นแหละ ดังนี้ อวิชชาเป็นไฉนและด้วยเหตุเพียงเท่าไร บุคคลจึงจะชื่อว่าตกอยู่ในอวิชชาตกอยู่ในความไม่รู้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระภิกษุ ความไม่รู้ในทุกข์ไม่รู้ในเหตุเกิดทุกข์ในความดับทุกข์ ในทางที่จะทำให้ถึงความดับทุกข์นี้เรียกว่าอวิชชา นะ และด้วยเหตุเพียงเท่านี้ บุคคลชื่อว่าย่อมตกอยู่ในอวิชชาดูกระภิกษุ เพราะฉะนั้นแหละเธอพึงกระทำความเพียรเพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์เหตุแห่งทุกข์สภาพดับทุกข์วิธีดับทุกข์ นะตกลงเนี่ยนะถ้าใครไม่รู้จักอริยสัจสี่ พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าคืออวิชชาคือไม่รู้จักอริยสัจสี่ และพระพุทธเจ้าตรัสว่าจะนำทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลมาให้ นะอกุศลทั้งหมดจะเข้ามาถึงชีวิตหมดเลย นี่ปัญญาตรัสรู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพระพุทธเจ้า ทีนี้เป็นไงวิชชาคือรู้จักอริยสัจสี่ วิชชาคือรู้จักอริยสัจสี่เนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสว่า รู้ทุกข์เหตุแห่งทุกข์สภาพดับทุกข์วิธีดับทุกข์เป็นไงโอ้จะนำกุศลธรรมทั้งหมดทั้งมวลมาให้ กุศลทั้งหมดเลยคือสิ่งดีงามทุกอย่างจิตใจดีร่างกายดี จิตใจเป็นสุขร่างกายแข็งแรงโรคลดลง เศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อมดีขึ้นเรื่องดีมากขึ้นเรื่องร้ายต่างๆลดลง ทั้งหมดทั้งมวลเลย ปัญญาก็จะดีมิตรก็จะดีทุกอย่างมันจะดีหมดน่ะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงละ <laughs> ท่านเลยใช้คำว่ากุศลธรรมทั้งหมดทั้งมวลทุกอย่างจะดีหมดถ้าปฏิบัติอริยสัจสี่เป็น แล้วปฏิบัติไปทีละเรื่องด้วยนะไม่ใช่ต้องปฏิบัติทุกเรื่องคราวเดียวเอาไปทีละเรื่องทีละเรื่อง นะดับความกลัวที่จะไม่ได้ตามที่อยากไปทีละเรื่อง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 ปัญญาจะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นะร่างกายจะแข็งแรงขึ้นปัญญาจะมากขึ้น นะมิตรดีจะมากขึ้นสิ่งดีๆทั้ง หลายมากขึ้น ร่างกายดีเศรษฐกิจสังคมล้อมดีทุกอย่าง มันจะได้สิ่งดีๆเพิ่มขึ้นทุกอย่าง นี่เป็น ยอด แห่งพลังมหากุศล นะอาจารย์ก็ต้องพูดเรื่องนี้แหละตลอดกาลแหละนะ ตาปรินิพพาน เพราะมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเป็น ต่อทุกๆชีวิตนะต่อทุกชีวิตเลยรวมทั้งชีวิตเราด้วยยิ่งเราบอกคนอื่นมากเท่าไหร่คนอื่นพ้นทุกข์เท่าไหร่เราก็โอ้โหยิ่งมีความ ได้ได้วิบากดีมากเท่านั้นเท่านั้นนะแต่เราไม่ต้องไปอยากได้หรอกได้ของเขาเอง เราช่วยเขาไปก็เป็นวิบากดีของเรานี่แหละจะนำสิ่งดีๆมาให้เราทำให้เราช่วยเหลือผู้อื่นได้มากขึ้นไปอีกซ้อนเข้าไปอีก ทำให้เราได้ ปัญญาดีได้มิตรดีได้ร่างกายที่ดีได้องค์ประกอบดีๆที่จะช่วยคนอื่นต่อไปอีก มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ใครจับประเด็นนี้ได้นี่โอ้โหเอาอันนี้แหละไม่เอาอันอื่นหรอก นี่ไปเรียนที่สถาบันอื่นนี่เขาไม่สอนอริยสัจสี่เป็นหลักนะ มาเรียนที่วิชารามนี่แหละเราถึงสอนอริยสัจสี่เป็นหลักเลยเพราะอะไรสอนวิชานี้ได้หมดทุกอย่าง อ่าปฏิบัติอริยสัจสี่ ดับทุกข์ให้เป็นนี่แหละ โดยเฉพาะดับทุกข์ใจก่อนเพื่อน ดับทุกข์ใจให้เป็นดับความกลัวกังวลหวั่นไหว ความไม่สบายใจอันเป็นทุกข์ที่ทุกข์ที่สุด อันเป็นทุกข์ที่ ทำให้เกิดทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล ให้ได้อันนี้แหละก่อนเพื่อนเลย แล้วการดับทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายต่างๆการดับทุกข์กายเรื่องร้ายต่างๆมันจะง่ายไปหมดเลยเราจะมีปัญญาในการดับทุกข์กายแล้วก็เรื่องร้าย มีประสิทธิภาพที่สุดแต่ถ้าไม่ได้ปฏิบัติอริยสัจสี่นะโอ้ ไปทำอะไรมันก็ไม่เข้าท่าหรอก ไปทำอะไรสุดท้ายมันก็ล้มเหลวหมด จะไปทำทำไมทำแล้วล้มเหลว ทำแล้วก็มีแต่ทุกข์มันแต่ล้มเหลวมันน่าทำไหม ไม่น่าทำเลยใช่ไหมจะไปทำทำไมเสียเวลาทำไมใช่ไหม มาทำไอ้ที่มันจะประสบความสำเร็จไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ดีกว่า มามันจะสุขไปเรื่อยๆแล้วประสบความสำเร็จสูงสุดนี่ดีกว่า อาจารย์ก็ไม่เอาอย่างอื่นละเอาไอ้ที่มันจะประสบความสำเร็จสูงสุดนี่แหละ และอาจารย์ก็พิสูจน์มาแล้ว นะยี่สิบเก้าปีพิสูจน์มานี่โอ้โห พบอย่างนั้นมากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจึงสอนให้คนได้อันนี้แหละดีที่สุดในโลก นะ เอาละเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะพักกันก่อน นะเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนสัก ประมาณสิบนาทีโดยประมาณนะเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันต่อว่าแล้วจะปฏิบัติอย่างไรในการแก้ปัญหาจิตใจร่างกายเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมต่างๆ ที่ ดีที่สุดประสิทธิภาพสูงสุดจะทำอย่างไรกันบ้างอ่าเดี๋ยวค่อยมาเรียนกันครับสาธุ